สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ้อยคำที่ เรียกว่าทรงพลังมากในศาสนาอิสลามนะคะลาเฮาละ วะลากูวะตะ อิลลา บิลลาฮฺหรือบางทีเราก็ได้ยินสั้นๆว่าอัลเฮากะละ
ครับผม เป็นถ้อยคำที่คุ้นเคยกันดีครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราอยากจะมา ทำความเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมแล้วก็คุณค่าประโยชน์ต่างๆตามที่ข้อมูลระบุไว้นะคะ
ได้เลยครับ คือถ้าแปลตรงๆเลยนะฮะ มันก็จะหมายถึง ไม่มีพลังอำนาจใด ๆ เลย ไม่ว่าจะทำดี หรือว่าจะเลี่ยงความชั่วเนี่ย เว้นแต่ด้วยพลังและอำนาจของอัลเลาะห์
อืมฟังดูเน้นเรื่องการพึ่งพามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยคือ การยอมรับแบบว่าเราเองเนี่ยมีข้อจำกัดนะ เราอ่อนแอ แล้วก็ต้องพึ่งพาอำนาจของอัลเลาะห์จริง ๆ พึ่งพระองค์เท่านั้นเลยครับ ในทุกๆเรื่องเลย ไม่ใช่แค่เรื่องยากๆนะครับ
อ๋อไม่ใช่แค่ตอนลำบากแต่เป็นหลักการพื้นฐานเลย แล้วมีคำแนะนำจากท่านนบีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
มีแน่นอนครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ส่งเสริมเลยครับให้กล่าวคำนี้บ่อยๆ ให้มากๆเลย มีหะดีษอย่างที่บันทึกโดยอะหมัดแล้วก็อัตติรุมิซีจากท่านอบูฮุไรเราะห์นะครับ ท่านบอกว่าถ้อยคำนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์หนึ่งในบรรดาขุมทรัพย์แห่งสวนสวรรค์เลยทีเดียว
โห ขุมทรัพย์จากสวรรค์เลยฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วที่เคยได้ยินว่าช่วยเยียวยาได้ด้วยล่ะคะมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
เกี่ยวกันตรงการมอบหมายนี่แหละครับ คือพอเรายอมรับว่าเราไม่มีอำนาจควบคุมอะไรไม่ได้ และมอบให้พระองค์เนี่ย มันเหมือนเราปลดภาระไปได้เยอะ มีหะดีษอีกบทหนึ่งครับ บันทึกโดยอัตตบรอนีบอกว่า การขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ด้วยคำคำนี้เนี่ย เปรียบเหมือนยารักษาโรคตั้ง 99 อย่าง
99 อย่างเลยเหรอคะ
ครับ แล้วโรคที่แบบว่าเบาสุดเล็กน้อยสุดที่ยาเนี้ยฝ่าได้ก็คือ โรคความกลุ้มอกกลุ้มใจนี่แหละครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะพอเรายอมรับอำนาจสูงสุดก็เหมือนช่วยคลายกังวลคลายความหนักใจไปได้เยอะเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นการปลดปล่อยทางใจอย่างหนึ่งเลย
แล้วมีความพิเศษอื่นๆอีกไหมคะเกี่ยวกับที่มาหรือความประเสริฐของคำนี้
มีครับ มีหะดีษอีกที่บอกว่าถ้อยคำนี้มาจากใต้บัลลังก์อารัชเลยนะครับ คือบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์
โอ้โหใต้บัลลังก์เลย
ครับ แล้วก็ย้ำอีกว่าเป็นขุมทรัพย์ของสวนสวรรค์ และที่สำคัญคือเวลาบ่าวหรือมนุษย์เราเนี่ยกล่าวคำนี้ อัลลอฮ์จะตรัสตอบด้วยนะครับว่าบ่าวของข้าได้มอบตัวต่อข้าและยอมจำนนต่อข้าแล้ว
เป็นการยืนยันการยอมจำนนเลยนะคะแล้วการยอมจำนนนี้หมายถึงเฉพาะตอนเราเจอเรื่องแย่ๆหรือเปล่าคะหรือว่าตอนดีๆด้วย
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือรวมหมดเลย แม้กระทั่งตอนที่เราได้รับสิ่งดีๆ หรือที่เรียกว่าเนียมะ คือความโปรดปรานนะครับ
อืม
การกล่าวลาเฮาลานี่ช่วยรักษาความโปรดปรานนั้นไว้ด้วย มีหะดีษบอกว่า ถ้าใครได้รับเนียมะห์แล้วอยากให้มันอยู่กับเรานานๆ ยั่งยืน ก็ให้กล่าวคำนี้ให้มากๆ
เหมือนเป็นการเตือนตัวเองว่าสิ่งดีๆ นี้ก็มาจากพระองค์ แล้วก็ขอให้พระองค์รักษามันไว้ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการแสดงความสำนึกคุณ แล้วก็ยอมรับว่าเราพึ่งพาพระองค์ตลอด แม้แต่ในยามสุขสบาย ไม่ใช่แค่ตอนลำบาก
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการระลึกถึงหลักการนี้บ่อยๆ นี้มีผลกับชีวิตเราจริง ๆ จังๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่คำพูด
ถูกต้องครับ มันมีประโยชน์ในทางปฏิบัติชัดเจนเลย อย่างเช่น 1 ก็คือ ใช้ขอความคุ้มครอง ปกป้องตัวเอง ศาสนา ครอบครัว ทรัพย์สิน จากเรื่องไม่ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชัยฏอน หรือว่าความมุ่งร้ายจากคน จากยิน อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
2 ก็คือขอให้อัลลอฮ์ช่วยยับยั้งความชั่ว ความอธรรม หรือแผนการร้ายต่างๆ ที่คนอื่นอาจจะทำกับเรา
อือฮึ
3. อันนี้ครอบคลุมมาก คือขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆ ตลอดชีวิตเราเลยครับ ตั้งแต่เรื่องในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงช่วงเวลาสำคัญมากๆ อย่างตอนใกล้จะเสียชีวิต หรือในกูโบหรือหลุมฝังศพนะครับ แล้วก็ในวันกิยามะห์หรือวันพิพากษาด้วย
แม้กระทั่งวันนั้นเลยเหรอคะ อย่างเช่น ตอนไหนคะ
อย่างเช่น ตอนที่เราต้องเผชิญหน้ากับบันทึกความดีความชั่วของเรา หรือตอนที่ต้องข้ามสะพานอัสซิรอตที่ทอดข้ามไฟนรกไปสวรรค์นะครับ การกล่าวคำนี้ก็เป็นการขอพึ่งพิงพระองค์ในสถานการณ์เหล่านั้น
โห ครอบคลุมทุกมิติจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องในใจเรา การใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องโลกหน้าเลย ทุกอย่างมันย้ำไปที่แก่นเดิมคือการมอบหมาย การไว้วางใจในอัลลอฮ์จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจหลักเลย ประโยชน์ทั้งหมดที่ว่ามานี้จริง ๆ ก็คือผลจากการที่เราตระหนักอยู่เสมอว่า เราเองเนี่ยไม่มีอำนาจที่แท้จริงหรอก ต้องพึ่งพลังจากอัลลอฮ์เท่านั้น ทั้งในการทำดี แล้วก็การหลีกหนีจากความชั่วด้วย
สรุปแล้วนะคะ ถ้อยคำลาเฮาละวะลากูวะตะอิลลาบิลลานี่ จึงมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำพูดติดปากจริง ๆ มันคือการประกาศการยอมรับในอำนาจสูงสุดของอัลลอฮ์ การตระหนักว่าตัวเราเองมีข้อจำกัด แล้วก็เป็นการแสวงหาความช่วยเหลือ การปกป้องความเข้มแข็งจากพระองค์เพียงผู้เดียวอยู่ตลอดเวลา
ครับผม เป็นทั้งขุมทรัพย์จากสวรรค์ แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องมือเยียวยาจิตใจเราได้ในชีวิตประจำวันเลย
เป็นทั้งขุมทรัพย์และอาใจเลยนะคะ
ครับผม แล้วบางทีอันนี้อาจจะเป็นข้อคิดที่เราลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราฝึกตัวเองให้ตระหนักอยู่เสมอๆเนี่ยว่าเราต้องพึ่งพาอำนาจที่เหนือกว่า พร้อมกับยอมรับในขีดจำกัดของตัวเองไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีที่เราใช้รับมือกับความท้าทาย หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเจอความสำเร็จในชีวิตประจำวันของเรา ไปได้ยังไงบ้างนะครับ